ตั้งแต่ฟังเสียงอยู่
บ่มีน้ำต้นเนาะ
รุ่นกับพ่อรุ่นตั้งหนึ่งเพียงไปเพียงมา
เดี๋ยวละ
โดด
กินมีกินปลาเลย
โดดที่สูง พอเฮ็ดให้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราเฮ็ดเอง
บ่เป็น
มันยังคือจังว่าไฟดับก็ยังเฮ็ดเป็น
มือมันบ่คือ
บ่ได้เดี๋ยวทายเอาตัวนี้ดิ ทายเอาตัวนี้ดิ บ่ได้ก็ได้เด้อ เอาเสื้อเอ็นเดี๋ยวก็บ่เปลี่ยน
อุ้ย เป็นเดียว ถ้าไปซื้อใหม่ก็ อ๋อ ก็เลยซื้อใหม่ก็ดอกแล้ว
โอ้ ถ้าเอาตัวนั้นมาจะกูคิดว่า
ทำให้
ทำไมไม่โหลดสายมาอันของพี่ติ๊กอะ ซื้อสายใหม่มาใส่ จะได้ทนๆ หน่อย
ไม่มีเงิน มีแต่เงินซื้อน้ำ อะไรกันนะ
บ้าน
โอ้ย
บ้านลุงที่ว่า
แล้วมันขัดข้อดีแล้ว
เรื่องที่ปานเมื่อ
เอาของ
มันเอาไปกินเองเหรอ
กินเอง
ทำอะไรกิน
บางทีก็ผัดมั่ง ผัดเหมือนปลาไหลอะ
คาวเดียวใช่ไหม คาวไหม คาวเดียวหมดใช่ไหม
ใช่ โอ้ ใส่เครื่องเยอะ
โอ้ย
เถ้าแก่ยังไม่เคยมากินด้วยอยู่
นะ
ยังไม่เคยมากินด้วย